โอเคสวัสดีครับ วันนี้พี่ตี๋มีนักเรียน วี ไอ พี มาเรียนไพ่ทาโร่นะ ชื่อคุณจอยนะ คุณจอยไม่สะดวกที่จะเปิดเผยตัวตนนะ ก็เลยขออนุญาตถ่ายแค่เสียงนะครับ วันนี้คุณจอยเรียนไพ่ทาโร่จบไปแล้วนะครับ ตั้งแต่วันนี้มาเรียนประมาณ สิบเอ็ดโมง นี่ก็ประมาณหกโมง ห้า ห้าหกโมงแล้ว ก็เรียนจบไปแล้วก็ เดี๋ยวพี่ตี๋จะสอบถามคุณจอยเกี่ยวกับการเรียนในวันนี้นะครับ เพื่อเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆที่สนใจเรียนไพ่นะครับ อ้าวคุณจอยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คุณจอย คุณจอยมาเรียนไพ่กับพี่ตี๋เนี่ยเอออยากจะให้คุณจอย แชร์ความรู้สึกนะเอาแบบ ตรงๆเลยว่ามาเรียนไพ่ทำไมทำไมถึงทำไมถึงสนใจเรียนไพ่แล้วก็ มาเรียนไพ่วันนี้ได้อะไรกลับไปบ้างเชิญคุณจอยเลยครับ
ค่ะ อย่างนี้นะคะการ มาเรียนไพ่ดูดูดวงกับเขาเรียกว่าไพ่ทาโร่นะคะหรือไพ่ยิปซีนี่แหละ
ครับ
จริงๆก็ไม่เคยคิดจะมาเรียนหรอกค่ะ แต่ณวันนี้ก็ก็เลยมาเรียนทำไมไม่อยากคิดมาเรียนแต่ต้องมาเรียนมันก็งงนะคะ มันก็มีปัจจัยหลายๆอย่างที่ทำให้ตัดสินใจมาเรียน ด้วยเหตุผลว่าสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย การครองชีพค่อนข้างจะลำบากนะคะการทำมาหากินก็ต้องดิ้นรนทุกช่องทางค่ะที่จะสร้างรายได้ อ่าแล้วก็ ส่วนตัวของตัวเองก็เป็นคนชอบชอบดูดวงด้วย ค่ะก็เลยอ่ะดูดวงไปด้วย หลายๆคนก็อยากจะรู้ชะตาชีวิตอนาคตเป็นยังไงมายังไงโดยธรรมชาติของคนก็จะเป็นอย่างนั้น เราก็เลยจัดไปนะคะจัดไปก็ต้องมาเรียนให้รู้ให้เข้าใจของแท้ ค่ะจริงๆก็มีอาชีพอยู่แล้วค่ะแต่ว่ามาเรียน มาเรียนก็ อย่างที่ว่านั่นแหละค่ะคือจริงๆในความรู้สึกลึกคืออยากเรียนอยู่แล้วอยากรู้อยากเห็นอยากเป็น ก็เลยเลือกอาจารย์ตี๋จริงๆแล้วก็ search ดูมีหลายๆอาจารย์ที่เขารับสอนแต่คัดสรรเลือกแล้วว่าต้องเลือกอาจารย์ตี๋ค่ะก็เลยตัดสินใจมาเรียนกับอาจารย์ วันนี้อาจารย์ก็ให้ความรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกทุกกลยุทธ์เลยก็ว่าได้ค่ะแต่ว่าไม่รู้ว่าจอยเองเนี่ยจะรับได้ขนาดไหนก็ ลองดูจะไปปฏิบัติค่ะแล้วก็คิดว่าน่าจะ ประสบความสำเร็จแล้วก็ทำให้ หลายๆคนที่ คาใจนะคะในเรื่องของปัญหาชีวิตความรักการงานการเงินก็น่าจะ มาพูดคุยกับจอยได้ ไปในทางที่ดีแล้วสำหรับเพื่อนๆนะคะที่คิดว่าอาชีพการดูดวงจากไพ่ทาโร่เนี่ยนะคะยังลังเลอยู่ว่าเอ๊ะมันจะดีไม่ดียังไงจอยเองก็อยากให้ตัดสินใจมาเรียนเถอะค่ะเป็นอาชีพอย่างหนึ่งที่จะส่งเสริมให้เป็นรายได้เสริมหรือว่าเป็นรายได้หลักให้กับเพื่อนๆได้เป็นอย่างดีค่ะอาจารย์ไม่หมกเม็ดอาจารย์เปิดทุกอย่างเลยค่ะ
คือสอนสอนจนคุณจอยแบบ
นะคะ
ยังไม่หมดอีกเหรอ
ค่ะ
สอนจนงง
ค่ะ ค่ะสอนจนงงอะค่ะอาจารย์ก็ก็สอนทุกทุกอย่างละเอียดค่ะละเอียดมากเลย
แต่
ละเอียดมากกว่าที่คิดอะค่ะ
แต่ไม่เป็นไรก็คือ อ่ามาเรียนกับพี่ตี๋เนี่ยยังมีกลุ่มออนไลน์ให้คุณจอยแบบ เข้าไปเรียนในกลุ่มได้ตลอดเวลาเนื้อหาเหมือนกับที่เรียนตรงนี้แหละเพียงแต่ว่าเอาไว้ทบทวนตลอดเวลาได้
ค่ะ ค่ะ
นะพี่ตี๋ก็สอนอยู่ในกลุ่มออนไลน์ตลอดเวลาถ้าเกิด ติดขัดตรงไหนก็ดูทบทวนในกลุ่มหรือไม่ก็ถามพี่ตี๋ได้
ค่ะ
นะ อ่ะวันนี้มีอะไรอยากจะฝากถ้าเกิดคุณจอยมีผลงานอะไรเดี๋ยวพี่ตี๋ช่วยแชร์ให้แต่ตอนนี้คุณจอย ก็อาจจะยังไม่สะดวกที่จะเปิดเผยตัว
ค่ะ
นะแต่ถ้าเกิดคุณจอยมีช่องทางอะไรที่แบบพอที่จะช่วยแชร์ได้เดี๋ยวพี่ตี๋จะช่วยแชร์ให้
ก็ให้ให้ไปลองดูก่อนนะคะว่าเป็นยังไงเพราะว่าก็เพิ่งมาเรียนแล้วก็ก็ยังไม่รู้ว่าการปฏิบัติจริงกับการเรียนอ่ะมันเป็นยังไงมันแตกต่างกันไหมมันยากง่ายยังไง แต่ในความรู้สึกเราเป็นคนชอบเราก็รักอยู่แล้วค่ะเลยทำตามสิ่งที่เรารักและเราชอบอะค่ะ
เออ
ต้องขอบคุณอาจารย์ตีนะคะวันนี้ที่ให้วิชาให้อาชีพนะคะค่ะขอบคุณมากค่ะ
โอเคขอบคุณมากแล้วก็ก่อนจากกันในวันนี้นะครับผมก็ขออวยพรให้คุณจอยนะขอให้ประสบความสำเร็จนะครับเป็น
ค่ะ
นักพยากรณ์นะครับ ได้ประกอบอาชีพนะครับทางนี้นะได้ใช้ความรู้ได้ช่วยเหลือผู้คนแล้วก็ประสบความสำเร็จนะ มีลูกศิษย์ลูกหามีลูกดวงมากมายนะครับและคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกประการครับจากวันนี้แล้วก็ตลอดไปนะครับ
สาธุสาธุค่ะสาธุค่ะ
ขอบคุณมากครับ โอเคก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ ได้มอบความรู้ให้ก็ภูมิใจนะครับก็เดี๋ยวคอยติดตามผลงานกับคุณจอยเดี๋ยวพี่จะเอามาช่วยแชร์ให้นะวันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะถ้าเกิดมีผลงานอะไรเดี๋ยวพี่ตี๋เอาฝากเพื่อนๆอีกทีหนึ่งนะครับนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม